เพื่อนๆเคยตื่นมาแล้วรู้สึกเมื่อยขาไหมครับ ทั้งๆที่เมื่อคืนก็ไม่ได้ไปผับมา ใช่ครับ นั่นเรียกว่าอาการขาอยู่ไม่สุข ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ หนึ่งร้อย วันกับโลกของการนอนครับ วันที่ สาม Restless leg syndrome หรือว่าโรคขาอยู่ไม่สุข สาเหตุอาจจะเป็นเพราะความเครียด ความกังวล หรืออีกหนึ่งปัจจัยหลักคือสมองของเราไม่ได้รับสารโดพามีนที่เพียงพอ เหมือนกับว่าขาของเราไม่ได้รับสัญญาณให้ผ่อนคลายนั่นเอง ถ้าหากเพื่อนๆไม่รีบจัดการกับโรค อาร์ แอล เอส มันจะทำให้วันต่อไปของเพื่อนๆเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยมากแน่นอน และนี่คือวิธีง่ายๆที่จะมารับมือกับโรค อาร์ แอล เอส หรือโรคขาอยู่ไม่สุข ข้อแรก รับประทานอาหารที่มีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบ สารตัวนี้จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเราได้ หรือถ้าใครไม่อยากกินก็สามารถแช่ตัวในน้ำที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมได้ ข้อ สอง เรามาโฟกัสกับธาตุเหล็กที่เราได้รับประทานไปในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นผักโขม ตำลึง คะน้า หรือแม้กระทั่งเครื่องในสัตว์ต่างๆ อาหารพวกนี้จะอุดมไปด้วยธาตุเหล็กมากมาย ข้อที่ สาม ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส เพราะการออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มสารโดพามีนในร่างกาย ลองออกกำลังกายเบาๆช่วงบ่ายๆประมาณ สามสิบ นาที มันจะช่วยปรับสมดุลระดับโดพามีน และทำให้ขาเราหยุดนิ่งในตอนกลางคืน สำหรับคืนนี้ฝันดีและขอให้ขาอยู่นิ่งๆนะครับทุกคน และเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเสียงผ่อนคลายช่วยให้นอนหลับ ผมทำคลิปไว้บน YouTube แล้ว ลิงก์อยู่ในไบโอครับผม